ครับ สวัสดีครับ รายการคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลนั่งอยู่กับคุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณจำเริญตันสมบุญนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการประชุม ยู เอ็น จี เอ ซึ่งเริ่มขึ้นแล้ววันนี้วันแรกนะครับ มีการดีเบต ของประธานาธิบดีทรัมป์กับนายโจไบเดนที่กำลังจะเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง เรื่องสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศรวมทั้งในสหรัฐนะครับ แล้วก็ส่งท้ายกันวันนี้เป็นเรื่องของสังคมอเมริกันในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ การประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ ที่สหประชาชาติก่อตั้งขึ้นมาก็มี การประชุมครั้งประวัติศาสตร์ เพราะว่าเป็นการประชุมแบบออนไลน์นะฮะ ผู้นำประเทศต่างๆนี่ก็จะใช้วิธี กล่าวสุนทรพจน์ ผ่านวิดีโอ อาจจะอัดกันมาก่อน บันทึกก่อนก่อน แล้วก็มาเปิดใน ที่ประชุมใหญ่สมัชที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ วันนี้เป็นวันแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ผ่านวิดีโอนะครับ แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่อยากจะพูดถึงคุณรัตพลเชิญครับสำหรับเรื่องนี้
ครับ เป็นการจัดแบบ virtual นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยครบ เจ็ดสิบห้า ปีองค์การองค์สหประชาชาติเนี่ยตั้งใจที่จะจัดยิ่งใหญ่นะ แต่พอมาจัดแบบ
ครับ
virtual นี่ก็กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยส่งคลิปมาที่ที่ประชุมใหญ่หรือว่า General Debate นะฮะ
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกสหรัฐเนี่ยเป็นเจ้าภาพเพราะว่าที่ประชุมใหญ่ ยู เอ็น จี เอ อยู่ที่นครนิวยอร์กนะตัวผู้นำสหรัฐก็ได้ส่งวิดีโอคลิปมากล่าวสุนทรพจน์ ในการเปิดประชุมซึ่งใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะกล่าวถึงเรื่องของโคโรนาไวรัสกับประเทศจีนนะ
ครับ
โดยกล่าวนะครับว่า องค์การอนามัยโลกกับรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากเกินไปแล้วก็จีนเนี่ยเป็น ไม่ได้ทำตาม ในการป้องกันได้รวดเร็วเพียงพอในระยะแรกนะคือกล่าวโทษจีนและบอกได้ว่าจีนเนี่ยควรจะต้องรับผิดชอบในการในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผู้นำสหรัฐกล่าวในเทปที่อัดไว้ล่วงหน้านะครับบอกว่าเอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็จีนเนี่ยคือผู้ที่ ทำงานผิดพลาดนะครับทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็อยู่ภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่น่ากังวลนะอีกสักครู่คงได้พูดถึงตัวเลขแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ก็คือ
ครับ
หนักที่สุดในบรรดาประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันตัวผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองวันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นวาระของสีจิ้นผิงที่ มีคำแถลงเช่นกันนะก็เป็นคลิปที่อัดไว้ล่วงหน้าเช่นกันแต่เหมือนกับว่าจะรู้นะว่าสหรัฐจะพูดอะไรเพราะว่ามีบางส่วนนั้น เป็นการแย้งกันนะในส่วนของการตำหนิ ดับเบิลยู เอช โอ ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีถ้อยแถลงส่วนหนึ่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เร่งเร้าให้ประเทศต่างๆเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็
ครับ
สนับสนุนบทบาทผู้นำของ ดับเบิลยู เอช โอ ในการต่อสู้กับโคโรนาไวรัสนะครับ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจจากคำแถลงของสีจิ้นผิงก็คือบอกว่า จีนนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ในความขัดแย้งกับประเทศอื่นไม่ต้องการทำสงครามไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นนะฮะแล้วก็จะจะพยายามทำงาน ลดความขัดแย้งหาทางออกให้กับรอยแยกต่างๆด้วยการพูดพูดคุยเจรจานะและบอกว่าจีนเนี่ยไม่สนใจที่จะอยู่ใน zero sum game ก็คือเกมที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะแล้วก็ไม่ต้องการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาแต่ตนเองเพียงฝ่ายเดียวนะครับ และเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติก็ได้พูดถึงเรื่องความขัดแย้งของมหาอำนาจนะดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยรับรู้ได้โดยเลขาธิการใหญ่ของ
ครับ
ยู เอ็น นายแอนโทนิโอ กูเทเรสก็ได้บอกนะครับว่าประเทศต่างๆเนี่ยควรจะทำทุกวิถีทางในการหลีกเลี่ยงสงครามเย็นครั้งใหม่นะก็เตือนว่าตอนนี้ประเทศต่างๆกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่อันตรายมีความกังวลเรื่องนี้นะฮะ โดยเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติกล่าวว่าโลกของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือกับอนาคตที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดสองประเทศเนี่ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน แล้วบอกเตือนนะว่าความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่เราทราบข่าวกันอยู่อาจจะเปลี่ยนกลายเป็นความแตกแยกทางทหารได้นั่นเป็นคำเตือนจากเลขาธิการ ยู เอ็น นะครับ
ครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังได้กล่าวถึงการจัดการของโคโรนาไวรัสของสหรัฐด้วยว่ามีความมั่นใจที่จะเอาอยู่นะฮะทั้งเรื่องการแจกจ่ายวัคซีนทั้งเรื่องการระงับการระบาดใหญ่และเชื่อว่าจะเริ่มศักราชใหม่ได้อย่างสดใสประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวเช่นนั้นนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆที่โดนัลด์ทรัมป์พูดถึงที่ ยู เอ็น จี เอ ก็มีเรื่องการ ลดกำลังทหารอเมริกันในอัฟกานิสถานนะเรื่องการลงโทษอิหร่านซึ่งประเด็นนี้นะขัดแย้งกับจุดยืนของสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ ประเทศอื่นๆนะฮะ ผู้นำสหรัฐยังได้กล่าวถึงการเน้นย้ำถึงจุดยืนที่จะดำเนินนโยบายต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐมากกว่าที่จะร่วมมือในระดับพหุภาคีนะครับ สำหรับประเทศไทยหลายคนอาจจะสงสัยว่าถึงคิวกล่าวสุนทรพจน์เมื่อไหร่นะครับ
ครับ
คิวสุนทรพจน์ของไทยตรงกับวันศุกร์นี้ช่วงเวลาบ่ายของสหรัฐ
ครับ
และแหล่งข่าวระบุว่านายกรัฐมนตรีไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็จะส่งคลิปที่อัดไว้ล่วงหน้าในการแถลงต่อที่ประชุม ยู เอ็น จี เอ เช่นกันครับคุณสมพจน์
ครับ ก็คือวันศุกร์นี้นะครับ เราก็คงจะมีรายงานมาเกี่ยวกับคำกล่าวสุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ พูดถึงเรื่องของ ยู เอ็น จี เอ การประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ ผู้นำหลายคนนะฮะ ก็ใช้เป็นการโต้แย้งถกเถียงกัน ในช่วงที่ผ่านมา แต่ปีนี้ถกเถียงกันไม่ได้ เพราะว่าเป็นออนไลน์นะฮะ แล้วก็อัดไว้ล่วงหน้าด้วย แต่ว่าการถกเถียงหรือการดีเบตที่กำลังถูกจับตามองนะฮะ ก็เป็นการดีเบต ครั้งแรกระหว่าง คู่สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งสองคนก็คือประธานาธิบดีทรัมป์กับนายโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตนะครับ การดีเบตครั้งแรกจะมีขึ้นวันไหนและจะมีประเด็นสำคัญที่ถูกจับตามองอะไรบ้าง เชิญคุณจำเริญเลยครับ
ครับก็อย่างที่ว่าเพราะตะกี้คุณ รัฐพลพูดไปแล้วว่าการอภิปรายในเวทีใหญ่ของสมัชชาเป็น อภิปรายในเวทีโลกนะครับ
ครับ
ส่วนการอภิปรายในเรื่องของนักการเมืองอเมริกันที่ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยการอภิปรายโต้วาทีระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งจะมีขึ้นทุกสี่ปีก่อนการเลือกตั้ง ปีนี้ก็กำหนดจะจัดขึ้นสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ยจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยาที่นครคลิฟแลนด์ รัฐ โอไฮโอซึ่งก็เป็นรัฐที่สำคัญรัฐหนึ่งในการขับเคี่ยว
ครับ
อีกสองครั้งก็จะ เปลี่ยนที่ไปนะครับรูปแบบหรือว่าผู้ที่ดำเนินรายการก็จะเปลี่ยนไปเพื่อจะให้ความเป็นธรรม ตามรายงานของรอยเตอร์บอกว่าในการอภิปรายโต้วาทีหรือที่เรียกว่าดีเบตครั้งแรกระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยที่จะมีขึ้นที่คลิฟแลนด์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาที
อืม
จะโต้อภิปรายแบบตัวต่อตัวแล้วก็มีผู้ดำเนินรายการหนึ่งคน ชื่อคริสวอลเลสเป็น
ครับ
ผู้ เจ้าของรายการสัมภาษณ์ผู้ประกาศข่าวของค่ายโทรทัศน์ Fox News นะครับซึ่งจะเป็นพิธีกรและเป็นผู้เลือกสรรประเด็น คำถามแต่รอยเตอร์บอกว่าใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยประเด็นเนี่ยซึ่งเข้าใจว่าจะมีการตกลงกันมาในเรื่องของรูปแบบของคณะกรรมการ ที่ทำความตกลงเรื่องการอภิปรายเนี่ยเชื่อว่าในครั้งแรกเนี่ยประเด็นเนี่ยจะครอบคลุมห้าเรื่องหลักที่เกิดขึ้นในสังคมอเมริกันหรือเป็นเรื่องสำคัญตอนนี้แน่นอนเรื่องแรกก็คือเรื่องของการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงคนใหม่แทนท่าน รูธเบเดอร์กินสเบิร์กที่เพิ่งจะเสียชีวิตลง
ครับ
เรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า เรื่องปัญหาเศรษฐกิจอเมริกันขณะนี้เรื่องของความถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็ความมั่นคงในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก็มีการพูดถึงมากว่ามีการส่งบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์จะมีความมั่นคงปลอดภัยไหม อาจจะมีประเด็นในเรื่องของเรื่องของความพยายามของต่างชาติที่เข้ามาที่จะทำให้ระบบการเลือกตั้งเนี่ยสูญเสียความถูกต้องสมบูรณ์ไปนะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องความขัดแย้งทางเชื้อชาติซึ่งก็เกิดขึ้นมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาในปีนี้รวมไปถึงเรื่องของประวัติภูมิหลังของทั้งสองท่านคือประธานาธิบดีทรัมป์กับโจไบเดนด้วยนะครับ
อืม
อันนั้นก็จะเป็น สาระหรือกรอบหรือประเด็นหลักที่คาดว่าจะมีขึ้นในการอภิปรายครั้งแรก ส่วนการอภิปรายอีกสองครั้งจะมีขึ้นในวันที่สิบห้าตุลากับยี่สิบสองตุลา แล้วก็ในระดับรองประธานาธิบดีจะมีขึ้นครั้งเดียว
ครับ ครับ
นะครับระหว่างรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ กับ ผู้สมัครในตำแหน่ง รองประธานาธิบดีของเดโมแครตคามาลาแฮร์ริสครับคุณสมพศครับ
ครับผม ขอบคุณครับ คุณจำเริญครับ มาถึงเรื่องสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปก็มีการพูดถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นรอบใหม่นะฮะ ทางอังกฤษวันนี้นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันก็เลยได้มีการประกาศมาตรการใหม่ที่จะนำมาใช้ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ มาตรการใหม่ที่พูดถึงนี่ก็มีการปิดบาร์ผับนะครับ แล้วก็ร้านอาหารตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ รวมทั้งบังคับให้พนักงานของร้านค้าปลีกและผู้ให้บริการขับรถแท็กซี่ ขนส่งมวลชนต่างๆเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาด้วยนะครับ สำหรับในกรณีของการจัดงานแต่งงานนะครับ รัฐบาลอังกฤษกำหนดให้จำนวนผู้เข้าร่วมงานแต่งงานเนี่ยไม่เกิน สิบห้า คนเท่านั้น ส่วนงานศพนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ คน คือไม่เกิน สามสิบ คนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มี การประชุมกับทางคณะรัฐมนตรีแล้วก็บอกให้ประชาชนเนี่ยยังไม่สามารถเข้าร่วมชมการแข่งขันกีฬาต่างๆได้นะครับจากเดิมที่บอกว่าจะสามารถให้เริ่มเข้าไปชมได้โดยเฉพาะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นที่นิยมทั้งทั่วโลกนะฮะรวมทั้งในประเทศไทยด้วยเนี่ยตอนแรกกำหนดไว้ว่าจะให้ผู้เข้าชมเนี่ยหนึ่งตุลาคมแต่ตอนนี้บอกว่า เลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าการระบาดเนี่ยมากขึ้น สำหรับการทำงานที่บ้านตอนแรกนายกรัฐมนตรีจอห์นสันบอกนะครับว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะไม่ให้ทำงานที่บ้านแล้วจะพยายามผลักดันให้พนักงานเนี่ยกลับเข้าไปในทำงานที่สำนักงาน แต่ล่าสุดผู้นำอังกฤษขอให้ กลับ ทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ดังเดิมนะครับโดยเอ่อบอกว่าเป็นการควบคุมการระบาดนั่นเองพูดถึงเรื่องของการทำงานที่บ้านนะฮะไปกันที่สเปนต่อสเปนตอนนี้เนี่ยพยายามผลักดันร่างกฎหมายที่จะให้นายจ้างเนี่ยเข้ามารับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกจ้างที่ทำงานจากบ้านนะครับโดยสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับอันนี้อ้างอิงมาบอกว่า ภายใต้ร่างกฎหมายที่ว่านี้นายจ้างจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกิดจากการทำงานจากบ้านของลูกจ้างนะครับ
อืม
ซึ่งก็รวมถึงค่าคอมพิวเตอร์แล้วก็ค่าเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้สำหรับการมานั่งทำงานด้วยนะฮะอันนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันว่าอะไรที่เหมาะสมนะฮะลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ขอเวลาทำงานแบบมีความยืดหยุ่นด้วยนะฮะก็คืออาจจะไม่สะดวกทำงานตอนกลางวันอาจจะต้องดูแลลูกๆก็อาจจะขอไปทำงานช่วงกลางคืนแทนอะไรอย่างนี้นะฮะ ลูกจ้างที่เข้าข่ายที่จะได้รับผลประโยชน์นี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ต้องทำงานจากบ้านอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาการทำงานทั้งหมดนะฮะแล้วก็นายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดตามตรวจสอบว่าลูกจ้างเนี่ยทำงานจริงหรือเปล่าโดย ติดตามตรวจสอบทางออนไลน์นะฮะอาจจะมีการเช็คอินเช็คเอาท์ออนไลน์นะครับแต่ภายใต้การเคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวของลูกจ้างด้วยนะฮะ นอกจากนี้นายจ้างเนี่ยจำเป็นต้องอนุญาตให้ลูกจ้างเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการทำงานด้วยนะฮะอันนี้ก็ เป็นมาตรการใหม่นะครับที่ทางรัฐบาลสเปนพยายามที่จะผลักดันให้ออกมา โดยจะต้องผ่านการรับรองของรัฐสภาซะก่อนนะครับแล้วที่สำคัญคือจะต้องเป็นความยินยอมพร้อมใจจากทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างโดยไม่ใช่การบังคับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่จะต้องจับตาต่อไปว่าในที่สุดแล้วจะผ่านรัฐสภาของสเปนได้หรือเปล่าครับแต่ก็มีท่าทีอย่างมากว่าจะสามารถผ่านได้ ครับผมจากยุโรป สถานการณ์โควิดในสหรัฐตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณรัตพลครับ
สถานการณ์ในสหรัฐตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทะลุ สองแสน คนไปแล้วในวันนี้นะฮะในในเวลาตามสหรัฐ
ครับ
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอเมริกันที่เตือนนะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในอเมริกาเนี่ยอาจจะสูงเกือบ สี่แสนหนึ่งหมื่น คนภายในสิ้นปีนี้นะฮะนี่เป็นข้อมูลจากข้อมูลผู้เสียชีวิตเนี่ยมาจากจอห์น ฮอปกินส์ที่บอกว่ามีชาวอเมริกันเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในกว่า สองแสน คน ขณะที่จำนวนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่เกือบ เจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ โดยการวิเคราะห์ของรอยเตอร์เนี่ยบอกว่าทุก หนึ่งหมื่น คน ที่ป่วย หก คนที่จะเสียชีวิตในอเมริกา ถือว่าเป็นระดับการเสียชีวิต ของโควิด สิบเก้า ที่สูงสุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วด้วยนะครับ สถาบันวิจัยการแพทย์ที่ชื่อ ไอ เอช เอ็ม อี ของมหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยได้ประเมินได้ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จากเนี้ยจนถึงสิ้นปีน่าจะมีรวมแล้วเนี่ยมากกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น คนนะ โดยบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิต สามพัน คนต่อวันในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับ ทางด้านโฆษกของทำเนียบขาวนะครับ ได้ตอบกลับคำถามผู้สื่อข่าวในวันอังคารถึงความกังวลเรื่องนี้นะ โดย โดยเธอบอกว่า ความจริงยอดเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอเมริกาถ้าไม่ถึง สอง ล้านรายในตอนนี้นะถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยรับมือกับการระบาดได้อย่างรวดเร็วนะ
อืม
อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความกังวลอยู่ต่อไปนะโดยรวมตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมแล้ว
ครับ
สามสิบเอ็ด ล้านคน ขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น คนครับคุณสมพศ
ครับผม ขอบคุณครับสำหรับสถานการณ์ในสหรัฐนะครับ คราวนี้มาที่ผลกระทบที่มีต่อธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจการบินบ้างนะครับ จากโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ สมาคมการเดินทางทางอากาศระหว่างประเทศ ก็ออกมาพยายามผลักดันนะครับ บอกว่า อยากจะให้มีการตรวจสอบอาการโควิด สิบเก้า ของผู้โดยสาร แต่ละคนแทนการที่จะต้องมาใช้มาตรการกักตัว สิบสี่ วัน โดยผู้อำนวยการของ ไอ เอ ที เอ นะครับ ชื่อ อเล็กซานเดร เดอ เอ่อ อเล็ก เอ่อ ขอโทษนะครับ อเล็กซานเดร เดอฮูนิแอก ผู้นี้นะฮะ เขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ชุดตรวจที่ใช้วิธีตรวจแอนติเจน หรือว่าสาร เอ่อ ต้านภูมิต้านทานโคโรนาไวรัสเนี่ย ออกมาแล้วก็สามารถตรวจได้ในเวลาที่รวดเร็ว คือภายใน สิบห้า นาที แล้วก็มีราคาถูกเพียง เจ็ด ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เจ็ด ดอลลาร์ก็ เอ่อ ประมาณยี่ เอ่อ สองร้อย สองร้อย กว่าบาทนะฮะ สามารถให้ผลได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยตามสนามบินต่างๆเนี่ยควรจะนำ ชุดตรวจนี้มาตรวจผู้โดยสารทันทีเลย ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง แล้วก็ดูเลยว่ามีอาการหรือเปล่า ก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศจุดหมายปลายทาง เอามาใช้แทนมาตรการกักตัว สิบสี่ วัน เพราะเขาบอกว่ามาตรการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยทำให้ ผู้โดยสารเนี่ยไม่กล้าเดินทาง หลายๆคนเนี่ยบอกว่ายังไม่อยากจะต้องไปถูกกักตัว
ไม่คุ้มกันใช่ไม่คุ้มกัน
ใช่ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อุตสาหกรรมการบินเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมา วิธีนี้ก็ ไอ เอ ที เอ พยายามผลักดันนะครับ แล้วก็พยายามที่จะขอได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของสหประชาชาติ เพื่อที่จะออกมาใช้กับทุกสายการบินทั่วโลกทุกประเทศด้วย อันนี้น่าสนใจก็ต้องติดตามกันต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่งท้ายกันวันนี้เดี๋ยวคุณจำเริญตันสมบูรณ์จะมาพูดถึงนะครับว่าอเมริกาในอีก สี่ ปี ห้า ปีข้างหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไร เชิญเลยครับคุณจำเริญ
ก็เรียกว่าเป็นทัศนะของนักพยากรณ์อนาคตนะครับหรือว่านักวิเคราะห์เกี่ยวกับอนาคตตามรายงานของ
ครับ
ยู เอส เอ Today ห้า ปีเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ยังพอจะคาดการณ์ได้ว่าหลังโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย New Normal หรือการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าแท้จริงแล้วจะมีอะไรมากกว่านี้หรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้นักพยากรณ์อนาคตเขาก็มองว่า อันหนึ่งที่คุณทรงพจน์พูดมาเนี่ย ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็จะอยู่รอบตัวเรา สายการบินบริการโรงแรม
ครับ
ร้านอาหาร กิจกรรมบันเทิงได้รับผลกระทบแน่ สายการบินจะมีให้เลือกน้อยลง โรงแรมต่างๆมีการไปไม่รอดจะต้องมีการปรับตัวทางเลือกน้อยลง เราไปโรงแรมเนี่ยอาจจะเป็นระบบที่สัมผัสอะไรต่างๆน้อยลง
ครับ
แม่บ้านมาทำความสะอาดในห้องน้อยลง อาจจะต้องเตรียมของใช้บางอย่างไปเอง <laughs> เป็นต้นเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้มีการติดต่อสัมผัส อันนั้นเนี่ยเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในแวดวงธุรกิจแน่นอน กิจกรรมบันเทิงก็ยังมีคำถามว่าคนเนี่ยอยากจะสบายใจกลับเข้าไปในโรงหนังแค่ไหน แล้วในกิจกรรมกีฬาซึ่งอยู่ในสถานที่เปิดเนี่ยนักวิเคราะห์อนาคตก็บอกว่าอันนี้เนี่ยอาจจะสามารถจะกลับมาต้อนรับคนดูกีฬาได้ เพราะอยู่ในสถานที่เปิด แต่วิธีที่คนจะเดินทางไปดูกีฬาเนี่ย อาจจะไปเน้นในเรื่องของการใช้รถยนต์ไร้คนขับมากขึ้น แทนที่จะใช้ระบบขนส่งสาธารณะอ่าอันนี้ก็สะท้อนนะครับ
อืม อือฮึ
สะท้อนเรื่องของ ปัจจัยหรือว่าความวิตกกังวล ของของคนจากโควิด สิบเก้า แน่นอนเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว การทำงานจากที่บ้าน การศึกษาออนไลน์ทุกอย่าง การส่งของมาถึงบ้าน ตัดความจำเป็นต่างๆในการออกไป ความจำเป็นในการใช้พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์สำหรับที่ทำงาน หรือว่า ร้านค้า หรือว่าโรงเรียนก็จะลดน้อยลง ที่น่าสนใจก็คือว่าคุณเจสัน เชนเกอร์ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชื่อ Prestige Economics เขาบอกว่า ในเมื่อคนเราเนี่ยทำอะไรได้จากที่บ้านส่วนใหญ่
ครับ
คุณเรียนจนจบปริญญาโทปริญญาเอกจากที่บ้านก็ยังได้เลยทำงานทุกอย่างจากที่บ้านได้ส่งของถึงที่บ้านแล้วคนจะออกไปทำออกไปนอกบ้านเพื่ออะไรยังจะออกไปนอกบ้านไหมเขาบอกว่ายังมีความจำเป็นที่คนอยากจะออกไปนอกบ้านอยู่คนเราเนี่ยยังมีความ
อืม
ใฝ่ฝันอยากจะไปสัมผัสกับประสบการณ์บางอย่างซึ่งจะต้องไปสัมผัสซึมซับได้ด้วยตัวเอง แล้วในโลกยุคของโซเชียลมีเดียเนี่ยการที่คนออกไปสัมผัสประสบการณ์เนี่ยก็จะได้เก็บ
อือฮึ
บันทึกประสบการณ์แล้วก็มาถ่ายทอดบอกต่อพูดง่ายๆมาอวดกันทาง Instagram ทาง Facebook ทาง Twitter นั่นเองเพราะฉะนั้นเทรนด์นี้เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับในขณะที่เทรนด์อย่างอื่นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเทรนด์นี้เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยน
อืม
ทีนี้เราได้ยินได้ฟังกันหลายอย่างบอกว่า เอ ไอ เนี่ย มันมาก่อนโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำแล้วมันก็จะยังอยู่อาจจะมากขึ้นด้วยหลังโควิด สิบเก้า เพราะว่ามันใช้คนน้อยลง เราได้ยินได้ฟังกันมาบ่อยเลยว่า คนเนี่ยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วก็พัฒนา soft skill มากขึ้นเพื่อไม่ให้งานถูกแย่งไปจาก เอ ไอ คุณเจสันก็ตั้งคำถามไว้อย่างน่าสนใจก็บอกอันนั้นเนี่ยอาจจะจริงแต่คำถามสำคัญกว่านั้นก็คือ ระบบการศึกษาในปัจจุบันสอนคนให้พร้อม ที่จะมีความคิดสร้างสรรค์และมี soft skill ที่จะไปแข่งกับ เอ ไอ ได้หรือยังเพราะงานอย่างอื่นงานวิเคราะห์ตัวเลขงานอย่างอื่นน่ะงานประมวลผล เอ ไอ ทำได้เก่งกว่าคน ถ้าคนยังสามารถจะแข่งกับ เอ ไอ ได้เรื่องความคิดสร้างสรรค์และ soft skill เนี่ย ระบบการศึกษาทั่วโลกเนี่ย สอนคนและเตรียมคนเรื่องนี้ได้เพียงพอหรือยังนะครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งสั้นๆส่งท้าย
ครับ
ไข้หวัดใหญ่สเปนเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วเนี่ยก็ทำให้โลกเนี่ยรู้จักให้ความสนใจกับเรื่องการวิจัยทางการแพทย์เรื่องของการสร้างสุขนิสัยที่ดีการระวังตัวเองเรื่องของสุขภาพการไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ เขาบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจากลักษณะเฉพาะของโควิด สิบเก้า เนี่ยจะนำมาซึ่งสิ่งหนึ่ง นะครับก็คือ การให้ความสำคัญกับคุณภาพอากาศ
อือฮึ
อากาศที่ดีและบริสุทธิ์
อืม
ซึ่งต่อไปเนี่ย เครื่องกรองอากาศ อาจจะมีความสำคัญแล้วขายได้ดีมากกว่าเครื่องปรับอากาศ
อืม
ในแง่ของการ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณภาพอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย มีความ ปลอดภัยอ่านั่นก็เป็นการมองของนัก วิเคราะห์อนาคตนะครับว่าผลกระทบในบางส่วนเนี่ยที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นี่จะเป็นอย่างนี้และแน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากปี สองห้าสองห้า จะ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าเจ็ดห้า สองพันสิบ นี่จะเป็นยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยจะทำเราจะเรียนรู้และปรับตัวหลังโควิด สิบเก้า นี้มากน้อยแค่ไหนและจะมีโรคอุบัติใหม่หรือโรคระบาดใหญ่เกิดขึ้นอีกกี่ครั้งเนี่ยเราจะต้องปรับตัวอีกกี่รอบเนี่ยก็ขึ้นกับสิ่งที่เราจะเรียนรู้ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับคุณทรงพจน์ครับ
ครับ โอ้ได้ประโยชน์มากเลยเพราะว่าผมรู้แล้วต่อไปเนี่ยธุรกิจที่ผมจะไปทำต่อไปนี่คืออะไร
ซ่อมซ่อมเครื่องกรองอากาศ
ทำหรือไม่ทำเครื่องปรับอากาศที่มีกรองอากาศอยู่ในตัว
อ๋อครับ
อืม
ครับขอบคุณมากครับคุณจำเริญสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับก็ส่งท้ายกันไปเลยนะครับวันนี้ ก็เจอกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับรายการคุยข่าวรอบโลกสำหรับผู้ที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆจากเราก็ไปได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับแล้วก็ VOA Thai Facebook Instagram แล้วก็ YouTube วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ